ดค่ะสวัสดีครับย่าดานันิมยานะคะมาจากเรื่องขวัญลือไทยค่ะผมไมค์จี้ไมค์นะครับผมมาจากเรื่องขวัญลือไทยเหมือนกันครับค่ะที่รับบทเป็นอะไรนะรับบทเป็นขวัญลือไทยค่ะส่วนผมก็รับบทเป็นพันเคยของราชบ้านจิตาเดมเลยคร่ะเป็นไงคะเรื่องขวัญลือไทยรับจะเป็นยังไงบ้างเรื่องราว เรื่องราวของขันลีไทยเนี่ยก็คือสนุกสนานมากเพราะว่าจะบอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีความเป็นผู้หญิงซะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความห้าวแมนแมนของตัวคาแรคเตอร์ขันลีไทยแล้วก็บังเอิญไปเจอกับคุณหมอหน้าหวานซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ทําให้ตัวขันเองก็เข้าใจผิดว่าเอ๊ะเขาจะใช่ผู้ชายหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาชุลมุนวุ่นวายค่ะคาแรคเตอร์แมนนะคะ คาแรคเตอร์ของส่วนของแบบว่าคุณหมอก็จะเป็นแบบว่านิ่งๆแล้วก็จะแบบว่าเขาจะไม่พยายามยิ้มนะเพราะว่าเขากลัวกลัวที่ว่าจะแบบว่าเสียงดังๆได้ครับผมดังๆนะครับสำหรับคาแรคเตอร์ของคุณหมอที่ผมเล่นนะครับผมคุณหมอชัดกล้าเขาก็จะนิ่งๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะไม่ยิ้มเพราะว่าเขาชอบโดนล้อโดนพี่ดาร์ล้อโดนขารไทรล้อตลอดเลยครับผมส่วนคาแรคเตอร์ของไทยเขาก็จะเป็นคนที่แบบซุกซนนะครับดูเด็กๆอะ้ย ขวัญฤทัยค่ะเหมือนว่าอยู่กับคุณแม่ที่คุณแม่เขาจะมีปมเรื่องผู้ชายแล้วเขาก็จะไม่ชอบให้เราแต่งตัวเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยจําเป็นที่จะต้องแต่งตัวเป็นแบบผู้ชายแมนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลึกๆเรามีความเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆมากเลยค่ะจะมีความอ่อนแอในตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่าทําให้ตัวฉากเนี่ยได้เห็นบางมุมของตัวขวัญฤทยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ดูแบบแข็งกระด้างแบบภายนอก จริงๆแล้วเขาก็เป็นแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความอ่อนหวาอ่อนแอนในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเกิดมาเป็นเรื่องราวที่ทําให้เราสองคนได้เหมือนปรับความเข้าใจการได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะคะแล้วก็เกิดเป็นความรักความรักเล็กๆความรักย่างอย่างคุณหมอค่ะก็คือถ่ายทอดมาจากคุณพ่อคุณยายคุณพ่อใช่คใช่ครับผมเป็นเรื่องแบบว่าเหมือนประมาณคาแรคเตอร์ของคุณพ่อมาเลยเป็นไงคะได้เจอคุณพ่อตัวจริงเมื่อกี้ตื่นเต้นเลยนะฮะ เจอคุณพ่อก็ขอฝากถึงคุณพ่อนะครับผมว่าให้กำลังใจลูกคนนี้ด้วยนะครับดีใจความตื่นเต้นที่ได้มารูมเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ดีคือว่าต้องบอกบอกเลยว่าตื่นเต้นมากจริงๆครับผมแต่ว่าผมก็ต้องขอบขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยนะครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาแล้วก็ให้โอกาสพวกเราทุกๆคนได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชุดละครดวงใจเดวะโกลมนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับผมพวกเราก็เตรียมตัวกันแบบ เต็มที่มากๆอะค่ะทั้งเรียนการแสดงเวิร์กช็อปต่างๆกับนักแสดงทุกคนในเรื่องอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เราได้เข้าถึงบทบาทได้มากที่สุดสมจริงมากที่สุดแล้วก็ส่งต่อความสุดนี้ให้กับคุณผู้ชมนะคะทางช่อง3ะคะ่ะบอยคุณดูหน่อยที่ตอนเรามันน่าดู่ตอน,นอื่นๆยังไงคงจะเป็นเคมีที่แบบว่าอาจจะดูแปลกๆแล้วก็เป็นคู่กัดละก, <laughs> กันนะครับผมคู่เรานะสรุป,ปรดีใช่ไหม คงจะดีแหอมั้งคงจะดีแหอมั้งไม่มั้งดิก็ต้องรอไปติดตามชมในละครชุดดวงใจเทวพรมตอนสายไทยๆนะครับผมใช่ค่ะต้องบอกว่าแคสของเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัวละครในนิยายมากๆเลยทั้งตัวยดาเองที่มีความห้าวอยู่แล้วในตัวเองนะคะตัวจริงก็เป็นด้วยแล้วก็น้องไม้เองเนี่ยก็มีความแบบหน้าหวานเหมือนคุณหมอหน้าหวานแบบในนิยายเลยค่ะยังไงใครที่เป็นแฟนติดตามในนิยายนะคะก็ต้องห้ามพลาดในละครเลยค่ะ คขอบคุณค <differences S 2> ่ะขอบคุณนะครับอบเุณคล่ะ่อนุอเเป็นกน